สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆหวยนะครับ ช่องหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะนะครับก็งวดที่แล้วนะครับสำหรับในชุดสรุปโค้งสุดท้ายบนล่างข้อโทษข้ออภัยด้วยนะครับ <laughs> ได้แค่รางวัลเฉียดนะ4 กับ 6 นี่นะครับเป็น 7 เนาะถ้าเป็น 0 ก็ไม่ได้เนาะ นะครับก็ให้ไป 6 4 ออกมา 7 4 ซ้ายเฉียดอีกแล้วนะครับแต่รูดวิ่งตัวเดียวนะครับงวดนี้ก็ตามนะครับมาให้แล้วนะครับเนาะตามมาจากในงวดที่แล้วนั่นแหละนะครับเนี่ย6 7ทำไมไม่จับมาเนาะ <laughs> ว่าจะต้องจับ6 7แล้วก็ไม่เอา6 7มาด้วยนะ6อื่นมาหมดทุก6เลยนะครับ6 4 6 6 6 6ไม่ได้มา6 2เอามานะครับรู้สึกว่า6 2นี่6 2 7เนาะ นะครับไปชนกันกับในเลขทูบนี่ ชนกับในเลขทูบนะ3ตัวให้มางวดที่แล้ว นะครับเลขทูบไปดูได้ในที่เพจชัยดวงเฮงนะครับลงให้ไปในที่เพจชัยดวงเฮงเลขทูบนะครับเข้าไปดูกันนะครับเดี๋ยวว่าบ่บอกอีกนะครับเนาะเข้ามา2งวดติดแล้วนะครับเลขทูบนี่อ่ะนะครับก็เดี๋ยวไงรอดูในชุดสรุปแล้วกันนะเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับปรับปรุงกันไป ส่วนใน คลิปนี้ก็ สูตรนี้นะครับสูตรนี้ก็ยังมาตัวเด่นเนาะ6กับ5นั่นแหละนะครับเนาะก็จะเป็นในสูตรเลขนามสัตว์ เนี่ย สูตรเนี้ยเน้นด้วยหลักร้อยไม่2ก็4ก็มา4จริงๆด้วยนะครับเนาะเนี่ยเกือบแล้วเนาะ4 6 7 4 6 6ก็ไม่ได้นะครับเนาะเกือบจะ3ตัวตรงๆแล้วนะแต้มเดียวเองแต้มเดียวเองนะครับไม่สิไม่ตรงๆสิ3ตัวโต๊ดเนาะขออภัยเกือบ3ตัวโต๊ดแล้วนะครับอ่ะเรามาดูในสูตรนี้เลยนะครับเนาะ ก็ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับนะครับก็ต้องขอบคุณสำหรับในการติดตามนะครับครบแสนซับแล้วนะครับครบแสนซับแล้ววันนี้ก็ขอให้ได้รับเงินแสนแล้วกันนะครับ วันนี้ออก 1 4 7 4แล้วก็ในที่ใน7 6เนาะ7บน7ล่างเด้อน่าจะเป็นให้มา6เนาะน่าจะให้มา7เนาะ นั่นแหละนะครับเนาะก็เข้าไปในที่ในเด่น2ชุดเลยนะครับในงวดล่าสุด แล้วก็มาดูกันนะครับนะจนเต็มกระดาษแล้วนะครับ จนได้เปลี่ยนหน้าใหม่แล้ว ก็ในเลขนามสัตว์นะครับในงวดล่าสุดนี้ก็จะเป็นในที่3 3 3ครั้งที่1ครั้งที่2 1 7ครั้งที่3 0 3ครั้งที่4ก็จะเป็นในที่ใน1 0นะ เหมือนเดิมเลยนะครับนี่แหละ ตัวเลขในชุดแรกนะครับเราจะนำในครั้งที่1กับครั้งที่2บวกกันในที่ในหลักหน่วยก็จะเป็นที่3บวกกันกับ7ก็จะได้0ลดแต้มไปเป็น9 0กับ9นะครับเด่นในชุดแรกชุดที่2นี้ก็จะเป็นในครั้งที่2กับครั้งที่4จะบวกกันในที่ในหลักหน่วย7บวกกับ0ก็จะเป็น7ลดแต้มมาก็จะเป็น6ใช่ไหมลดแต้มหรือเพิ่มแต้ม ลดแต้มนะครับ ได้09แล้วก็76ลองไปย้อนดูในก่อนหน้านี้09ดินะครับมาไม่หรือ76ก็ลองเอาไปดูเป็นแนวทางนะครับ09น่าจะยังไม่มี8 7 0 0 0 9 5 09ยังไม่มีเลยนะครับเนาะ09ยังไม่เคยมีเลยตามสถิติ เดี๋ยวเราดู76 76ก็มีอยู่นะ76ก็พอมีอยู่งวดก่อนก็มา07 07โอเคนี่งวดนี้เลยเหมือนกันเลย นะครับ76เดี๋ยวลองดูอีกสักงวด มีไหม76 76มีไหม76ไม่มีมีแค่งวดนี้งวดเดียวนะครับซึ่งใน76ครั้งนั้น ไปคู่กันกับเลขคู่นะ คู่กันกับเลขคู่ เอาคู่กันกับ เอา76เนาะเพราะว่างวดที่แล้วก็7ก็มา76คู่กันกับเลขคู่ เอาตามนี้แหละนะครับเนาะคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูก เพราะว่า09 09ยังไม่ค่อยมีสถิตินะครับก็เลยจะมาเอาตรงนี้เพราะว่าในตรงนี้ก็เริ่มเข้ามาอยู่เหมือนกัน นะ เข้า เข้าหลุด หลุดเข้าหลุดเข้า สลับเข้าสลับหลุดงวดนี้จะหลุดหรือเปล่าเนี่ย เนาะ เอา7กับ6ก็เอานั่นแหละ เอาเด่นในชุดนี้นะครับหรือใครจะเอาเด่นในชุดนี้ก็ได้นะครับแล้วก็จะมาจับกันนะครับกับในเลขคู่ ก็จะเป็นในที่ใน76ก็ไม่รู้ว่าจะเอาในสูตรไหนเลขไหนนี่ก็รอในชุดสรุปก็ได้เด้อนะครับเนาะ เลขคู่ก็จะเป็น70 60 72 62 74 64 7 6 6 6 7 8 6 8นี่แหละ แต่ถ้าเอา90 90นี่ผม ติดไว้ในเลขคู่ นะครับ เนาะนั่นแหละ90ติดไว้ในเลขคู่ถ้าชอบนี่แหละ เพราะว่ามันก็งวดนี้มา93มาขี้ มาคู่มาคี่หรือว่าจะสลับกันเนี่ย งวดก่อนมาคี่เนาะใช่งวดก่อนมาคี่ งวดนี้น่าจะเป็นคู่นี่แหละตามนี้แหละมาแน่นอนนะครับเนาะสำหรับในสูตรนี้ ก็ยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับขอให้เฮงๆปังๆกันนะครับสำหรับในสูตรนามสัตว์นะสูตรนามสัตว์สูตรเลขนามสัตว์ก็ถ้าไม่รู้ว่าจะเอาในสูตรไหนนะครับก็รอนะครับเนาะซึ่งอาจจะลองนำไปนะครับชนกันกับในสูตรนี้ก็ได้เนาะนะครับเนี่ย ในงวดที่แล้วผมก็หากระดาษไม่เจอนะครับเนาะ เกือบไปแล้วเนาะเนี่ยที่จับให้นะครับ3ตัวนี่ น่าจะจับเป็น4ให้เนาะเนี่ยชุดข้างบนนี่ก็ยังเป็น4เลยทำไมข้างล่างไม่จับเป็น4แต่บางท่านก็นำนี่แหละนะครับตัวเลขไปจับนะครับไปตัดเนาะนะครับแล้วก็เนี่ย ในสูตรนี้ด้วยเนี่ยที่จับมาเป็นตัวเด่นเนาะ สูตรนี้ก็เข้าบนล่างเลยนะครับเนี่ย งวดก่อนหลุด กลับมาแล้วเนาะสูตรนี้กลับมาสลับเข้าสลับหลุดนะ <laughs> งวดนี้เข้างวดหน้าหลุดแน่นอนนะครับผมว่าเนี่ยนะครับแต่ไงตัวเด่นน่าจะมาเนี่ยมาบนมาล่างเลยสูตรนี้นะครับเดี๋ยวได้ดูกันเนาะในคลิปถัดไปนะครับถ้าคลิปนี้มันจะยาวไปนะครับนั่นแหละก็ขอให้โชคดีนะครับเนี่ย มาจับนี่ก็ไม่เอา47มาด้วยเนาะ <laughs> เนี่ยสูตรที่งวดที่แล้วเข้า59เนาะก็ยังมีในเด่นบนเหมือนเดิมเนาะนะครับเนี่ยมี7นะครับ เนี่ยสูตรเนี้ยก็ยังมาบนเหมือนเดิม6 4ถ้าจับดีๆก็จากเนี่ยก็อาจจะ3ตัวก็ได้เนาะถ้าจับดีๆนี่4 6 7มีในชุดนี้เนาะ เดี๋ยวคงต้องย้อนไปดูสถิตินะครับว่างวดที่ก่อนหน้านี้มันมาแบบเนี้ย งวดก่อนมันมา3ตัวแบบนี้นะครับงวดถัดไปมันพอจะมีโอกาสมาไหมนะครับสูตรนี้ก็เดินดีนะครับ เข้ามาบ่อยอยู่นะครับสูตรนี้นี่6 7 8 8 9 0 0 1 4 5 6 8 9 0นะครับ ใช้มาหลายงวดแล้วเนาะนะครับ สูตรนามสัตว์ก็เหมือนกัน อ่ะนะครับยังไงเดี๋ยวคลิปถัดไปเดี๋ยวได้ดูกันแล้วกันนะครับเนาะเอานะครับเปิดเพลงอย่างเนาะ นั่นแหละนะครับเนาะ เนี่ยสูตรนามสัตว์สูตรนี้ก็ใช้มาหลายงวดเหมือนกันนะครับใช้ว่าจะเป็นในสูตรใหม่นะครับเนาะ ตัวเด่นก็ยังเข้าดีอยู่เหมือนเดิม นะ ถ้าเป็น76งวดที่แล้ว5 6 5คู่กันกับเลข คู่เลขคี่อ่ะนี่แหละ ก็ลองนำไปจับกันดูแล้วกันนะครับเนาะสำหรับในเลขในชุดนี้ หรือไม่ชอบในเด่น7เด่น6นี่อาจจะเอาในเด่น9เด่น0ก็ได้นะครับนำไปจับ เพราะว่าทำไมผมถึงไม่เอา9เพราะว่าสถิติที่มันจับบวกกันได้9นี่มันไม่มีเลย นะครับมันไม่มีเลย ได้9ได้0เนี่ยได้0ได้9นะมันสถิติไม่มีเลยยังไม่มีเลย ก็น่าจะงวดก่อนๆนู้นนั่นแหละนะครับงวดก่อนไกลๆมั้งนะครับเนาะ นะครับ ไหนลองดูดิ09เนี่ย09เหมือนกันก็หลุดก็ไม่มี9มี0เนาะ09งวดนี้ก็มีนะมี9มี0นี่09ก็เห็นนี่มา3งวดนี่เห็นมีมา2งวดแล้วเนาะ09นี่ หรือว่าจะมี เนาะ หรือว่าจะมี09เนี่ยในงวดนี้ อ่ะใครชอบก็นำไปจับแล้วกันนะครับเด่น0เด่น9เนาะแต่ไม่รู้ว่าจะเอาในสูตรไหนนะครับเลขไหนนะครับก็รอในคลิปชุดสรุปนะครับ0กับ9นี่แหละหรือจะเอาจับไปง่ายๆนี่แหละ07 06 97 96นี่แหละนะครับคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ย่อมถูกนะครับหากในคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ